โอเคครับ อยู่ร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับผม วันนี้มารีวิวตัว blank gun นะครับ EKOL ASI หรือที่เราเรียกกัน สั้นๆ แบบชาวบ้านชาวบ้านคือ Uzi นะครับอันนี้กล่องเปล่านะ ปืนวางนอกครับเพราะปืนมันหนัก เราถือพร้อมกล่องคงแข็งคงแข็งรำคาญนะครับในกล่องก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ นอกจากปืนแล้วก็แมกกาซีนสองอัน แล้วก็ มีอย่างก็คือคู่มือนะครับ นะก็คืออันนี้คู่มือของเขานะครับ วิธีการใช้งาน part อะไรต่างๆนะครับผมนะ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าสภาพโคตรใหม่นะครับไม่ต่างจากมือหนึ่งเลย มือหนึ่งราคาตอนนี้เท่าที่ผมเห็นนะครับ นี้โบชัวเขานะ มาราคามือหนึ่งนะครับ เอาบอกราคาก่อนที่มันจะปรับราคาขึ้นดีกว่าให้ท่านตกใจเล่น นะครับ ราคามือหนึ่งก่อนที่จะปรับราคาขึ้นนะครับ อยู่ที่ เท่าไหร่นะเก้าพันห้าร้อยไหมเก้าพันห้าร้อยนะโดยประมาณนะครับ บางร้านก็ขายหมื่นหนึ่งถึงหมื่นห้าร้อยนะครับ แล้วแต่ร้านขายนะครับ แต่หลักก็ น่าจะประมาณไม่เกินหมื่นห้าร้อยนะครับ แต่ตอนนี้ ราคามือหนึ่งนะครับ กระโดดเป็นหนึ่งหมื่น ร้านถูกสุดเท่าที่ผมเห็นนะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแพงสุดหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ แล้วตัวเนี้ยสภาพไม่ต่างจากมือหนึ่ง นะครับ ใหม่มากเจ้าของยิงน้อยมาก ถ้าผมไม่ยิงก็คือไม่ได้ยิงอะครับ นะ นี่ราคามือหนึ่งราคาที่ผมเปิดอยู่ก็คือ เก้าพันห้าร้อย นะครับ แถมลูกไปเลยสิบห้านัด เผื่อไปยิงออโต้มันมันเพราะแม็กมันยาวเหลือเกินแม็กเขาจะมีสองแม็กคือแม็กสิบห้านัดอันนี้ นะครับ แล้วก็แม็กสามสิบนัดนะครับ ก็คือครบทั้งสองแม็กนะครับผมสภาพภายนอกเขาบอกเลยว่า เนียนกริบ นะครับ อาจจะเลอะฝุ่นนิดหน่อยนะ บอกเลยว่า เนียนกริบนะครับ นี่ตัว Eco ยังอยู่เลยดู ใหม่มากนะตัวนี้ใหม่มากใครนำไปก็คือ สวยงามมากนะครับ ศูนย์หน้าศูนย์หลังมีนะครับ อะไรก็ระบบปกติทุกอย่างนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับ เล่น blank gun นะครับ ตัวนี้ ผมถอดล้าง ไปไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันอยู่ผมมาสองวันแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ก็เลยทำคลิปให้มันสั้นลงนิดนึงก็ถือว่าเป็นข้อดีแล้วกันเนาะนะครับวิธีการล้างก็ตัวนี้โดยที่ไม่ต้องถอดนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเวลาผมแนะนำอะไรเนี่ย ผมรู้หลาย ๆ ท่านน่ะขี้เกียจ ขี้เกียจถอดขี้เกียจรื้อมันรำคาญ นะครับ มันทำยากหลายๆท่านก็ไม่ได้ทำง่ายทุกคนนะครับด้วยความที่ตัวเนี้ยมันประกอบใหญ่หรือใหญ่นะครับ ก็คือถ้าจะแบบฟูล้างฟูเนี่ยก็คือท่านก็ต้องถอดประกับสองข้างออกนะครับ เพื่อที่จะล้างภายในนะครับ เอาแบบวิถีชาวบ้านง่าย ๆ ก็คือนะครับ ให้ใส่แม็กเข้าไปก่อนหนึ่งอันนะครับ อ่าแล้วท่านก็ ดึงคันหลังปุ๊บพอดึงเสร็จปลด นะครับพอปลดเสร็จแล้วท่านก็เอาซิลิโคนหรือโซเน็กนะครับแนะนำเป็นซิลิโคนก่อนฉีดอัดเข้าไปเพื่อให้น้ำไอ้พวกคราบเขม่าดำๆเนี่ยมันออกมานะครับพอออกมาเยิ้มแล้วเนี่ย อ่าอาจจะ อาจจะเยิ้มๆนิดหน่อยแต่ก็ไม่มีปัญหานะเพราะว่าซิลิโคนมันไม่ทำลายระบบอะไรมันอยู่แล้วมันช่วยหล่อลื่นนะครับแล้วก็ ฉีดฝั่งนี้นะครับเพื่อช่วยเรื่องไอ้พวกรางสไลด์ต่างๆด้านข้างนะครับฉีดเสร็จปุ๊บเราก็ฉีดเข้าไปในนี้นะครับเพื่อล้างให้ไอ้น้ำมันเนี่ย หรือพวกไอ้คราบเขม่าเนี่ยแล้วก็พวกไอ้ ไอ้ไอ้พลาสติกหัวลูกปืนอะหัวลูกแบงค์อะมันไหลออกมาข้างนี้หรือจะฉีดเข้าไปข้างหน้าก็ได้ให้มันเยิ้มออกด้านหน้านะครับแล้วก็ใช้ตัวกันชิวนะครับเทลงไปอาจจะเยอะหน่อยเพราะว่าตัวเนี้ยมันยาวนะครับมันยาวเราก็เทไปเยอะหน่อยแล้วก็หยอดหยอดด้านในนะครับหยอดตรงนี้ ให้ดูข้างใน หยอด มัน มืดเนี่ยครับเนี่ยหยอดเข้าไปด้านหลังตรงนี้นะครับเนี่ยหยอดเข้าไปในเนี้ยเพราะว่าตรงนี้เป็นห้องเข็มนะครับกันสนิมเกาะห้องเข็มด้วยนะครับผมเพราะว่าไอ้พวกนี้สำคัญมากถ้าสนิมกินขึ้นมาเนี่ยงามครับ บางปืนเราจะติดขัดนะครับพอเราลงน้ำมันเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ดึง เราก็ลั่นไกนะครับ แต่ผมบอกก่อนสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบกับเจ้าปืนตัวนี้คือ ก็คือตัวปุ่มปลดแม็กนะครับ ปุ่มปลดแม็กเขาคือถ้าเรายิงนะครับ ยิงเสร็จปุ๊บเราจะปลดแม็กเราต้องเอื้อมมือข้างนี้มากด หรือไม่ก็พลิกเพื่อที่จะปลดแม็กอ่าสาธิตให้ดูนะครับนี่สมมุตินะ แต่แม็กยิงเสร็จปุ๊บเราจะปลดแม็กเราต้องบิดมือ บิดมาแบบนี้เพื่อที่จะปลดแม็ก ซึ่งมันบิด นะครับหรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ ด้วยความมันมีสองแม็กเนาะเรายิงมาแบบนี้ปุ๊บปลด มันลำบากนะครับเปลี่ยนแม็กที่สอง เราสามารถยิงได้เลยนะครับยิงต่อเนื่องได้แต่พอถ้าเอาสะดวกจริงก็คือบิด ถ้าอย่างเงี้ยก็คือมือสองข้างปลด เปลี่ยน นี่พอยิงเสร็จปุ๊บจะเปลี่ยนแม็ก ปลด เปลี่ยน เนี่ยผมไม่ค่อยชอบปุ่มปลดแม็กแบบเนี้ยมัน มันดูแบบมันใหญ่ไปแล้วก็มันลึกไม่ใช่ใหญ่ใหญ่ดีแต่มันลึกนะครับทำให้เราต้องบิดองศามือหรือต้องใช้สองมือในการเปลี่ยนแม็กนะแทนที่จะมือเดียวนะครับผมเลยไม่ค่อยชอบ นะครับผมเลยแต่แล้วแต่คนชอบไปยิงออโต้มันมันได้ นะครับแต่ผมบอกว่าการยิงออโต้เนี่ยต้องยิงเป็นชุดนะ blank gun หรือ บี บี gun ก็ตามนะครับให้ยิงออโต้ยิงเป็นชุดเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวระบบมันจะเสียหายไวนะครับบวกกับ เปลืองลูกนะครับปืนออโต้ บี บี gun บี บี gun หรือ blank gun ก็ตามบอกถ้าเป็น blank gun เนี่ยบอกแล้วโคตรเปลืองนะครับ เปลืองลูกมากๆเลยนะครับผมนะ เออนะฮะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะฝั่งนี้อ่าลืมบอกนะครับฝั่งนี้ผมลืม ฝั่งนี้เป็นตัวปรับโหมดนะครับอันนี้เป็น safe อ่า semi แข็งกันนี่นี่ semi นะครับ ต่อไปก็ auto ปุ๊บแบบนี้นะครับสามารถกดปรุดได้เลยนะครับแต่ auto ของ blank gun ถ้าใครเคยเล่นอยู่ก็จะรู้ดีว่า auto แม่งโคตรกินลูกเลยนะครับ กดแป๊บเดียวนะสามสิบนัดนะสิบห้านัดก็แป๊บเดียวนะ สิบห้านัดก็พรูดเดียวหมดเกลี้ยงนะครับผมก็เปลือง semi ครับ <laughs> โคตรเปลืองลูกเลย auto นะครับผมนะโอเคนะครับผมตัดไปที่ safe ก่อนนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมราคาก็ผมเปิดอยู่เก้าสิบห้านะครับ ถามลูกไปสิบห้านัดเต็ม max นะเต็ม max อันนี้เลย นะครับฟรีค่าส่งผู้ซื้อต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปใช้หน้าบัตรประชาชนในการซื้อนะครับไม่รับดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะบอกราคาช้าไปหน่อย <laughs> ไปต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว EKOL ASI นะครับสภาพตัวนี้ถ้าผมไม่ยิงก็นางฟ้าจัดเลย นะครับ มา ทดสอบยิงทั้ง semi และ auto นะครับ semi หนึ่งนัดนะครับ auto สองนัดผมไม่อยากยิงเยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าปืนใหม่เนาะ blank gun ส่วนใหญ่ผมจะไม่อยากยิงเยอะเพราะว่าด้วยความที่บางตัวใหม่จริงแล้วก็ผมอยากให้ระบบมันใกล้เคียงมือหนึ่งที่สุดนะครับทดสอบยิงครับจำนวนทั้งหมดสามนัดนะครับเป็นลูกปอกเงินของเอ้ยปอกทองโอคุซาน นะครับ test ด้วย semi ก่อนนะครับผม นะปึ๊บปรับก่อนโอเค อ่า semi นะครับ เดี๋ยวขยับที่อุดหูหน่อย ไม่แน่นนะครับ semi นะครับ ต่อไปก็ auto นะครับผม ก็คือปรับตรงด้านนี้ได้เลยนะ อ่า auto นะครับสองนัดนะ อืม ยิงได้ปกตินะครับลูกหมด ตัวนี้ค้างโบค้างนะครับ ปลดแม็กไอตัวเนี้ยผม <laughs> อยู่ไปตัวคลิป ผมไม่ค่อยชอบปลดแม็กมันเท่าไหร่นะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับเพราะว่า มันเอื้อมไปนิ้วโป้งกดไม่ถึงนะครับต้องใช้นิ้วโป้งข้างหนึ่งกด ปึ๊บไม่ ยิงลูกหมดนะครับควันหอมฉุย นะครับผมอย่าลืมนะครับเล่น blank gun นะ เวลาลูกหมดสไลด์ค้างตัวนี้มันไฟบังคับอยู่แล้วทรงมันคล้ายๆอูซี่นะครับก็ใช้วิธีการดึงเอาลั่นไกนะครับแล้วก็ปรับไปที่ safe นะครับผม ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ผมว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ ยิงสนุกนะแต่ว่า auto บ่อยๆก็ไม่ดี นะครับใช้คำว่า auto บ่อยๆก็ไม่ดีเพราะว่านะรู้ๆกันอยู่ครับว่า auto ทำให้ระบบเนี่ยมันเสียหายค่อนข้างไวนะครับผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะ นะครับผม เลอะนี่นิดหน่อยนะเดี๋ยวผมเอาผ้าเช็ดเอานะครับไม่ใช่ปัญหา นะครับผมสภาพถือว่าใกล้เคียงมือหนึ่งที่สุดแล้วตัวนี้นะ ยิงน้อยมากนะครับ โอเคเนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเล่น blank gun หรือ บี บี กัน blank gun เนี่ยสำคัญมากนะครับ เรื่องการล้างทำความสะอาดนะครับ อย่าลืมนะล้างทำความสะอาดกันด้วยนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวพังขึ้นมาหรือเสียหายขึ้นมาเนี่ยมันจะมีปัญหาตามมาคือระบบติดขัดนะครับ ตัวปืนมีปัญหานะผมแล้วก็อะไรบางชิ้นบางอย่างเนี่ยมันก็หาค่อนข้างยากนะครับผมโอเคเนาะก็ประมาณนี้ครับท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บี กันฉะเชิงเทรา LINE แอท bkairsoft นะครับผมหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับผมครับ